ใช่ อ้าเอ้ยเบาหน่อยเบาเบาเบา
โห Bat man โคตรเท่ ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วเว้ย โอ้โห เสียง Bat man ประมาณไหนวะสวัสดี สวัสดีครับ ผม Bat man สวัสดีครับ
นั่งซ่อมรถหน่อยครับ
แป๊บนึงครับขอถ่ายรูปหมาก่อนแป๊บนึง หาย
เยสรถส่วนตัว โคตรเท่ เฮ้ยพี่ ขอบคุณมากครับ
ใช่ไหม
พอละ
อย่าเพิ่งไปขอถ่ายรูปก่อน
โห โคตรเท่
กด E กด E กด E
เฮ้ย เชี่ย ถึงตัว โอ้เลยครับ
ขับไปแค่หน้าอู่เนี่ยขอลองได้ปะ อยากลองอ่ะขับไปแค่หน้าอู่นี่ ได้ปะได้ปะ
เออ มัน จะดีเหรอครับ
ดีครับแค่หน้าอู่ตรงนี้นี่เองไม่ได้ไปไหนหรอก
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าพาร้อง
อยากลองอยากขับเองสิ
ขับเองมันอันตรายเกินไปน้องอย่าน้องหัวใจวายทำไงอะ
ไม่เป็นไรครับหัวใจวายหนเนี่ย
พี่พาน้องบินได้แค่นั้นแหละ
เป็นได้ด้วยอ่ะโห
เป็นรถส่วนตัวของพี่น้อง เองไม่มีพลังพิเศษว่ะ พี่เป็นระดับแบ็คแมนละพี่ต้องคุ้มครองประชาชนว่ะ
ขอลองด้วยป่ะเฮ้ย คุ้มครองประชาชนเหรอ
ใช่แล้ว แบบมีคนแบบส่องแสงแบบค้างคาวข้างบนท้องฟ้าพี่ลงไปช่วย เหตุร้าย
เฮ้ยเท่ ไปไหนอะเฮ้ย
เอาเองไปช่างเหรอ
ใช่ อ้าเอ้ยเบาหน่อยเบาเบาเบา
ทำได้น้อง
โอ้ยขอบคุณครับ
แต่งก่อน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 เดี๋ยวแต่งให้
โหยังไม่แต่งเลยใช่ไหมนี่
ขอไปนั่งบนข้างหลังได้ไหมฮะเนี่ย
แต่ไป
แรงขนาดไหนเนี่ย
ฮะ ไอ้คือรถพี่เองเนาะ
เอ้า
เขามากับคำว่าใช่ไม่ใช่ละเขามากับแบ็กแมน
เองพูดเลยนะ
พี่ชาย พี่ชายเคยยางแตกไหมอะเฮ้ย
<laughs> เอาแล้วเขา
รถพี่กันกระสุนน้อง
เออเฮียจับหมาหมาไปไหนอะ
จับโยยแล้ว
เฮียหมาไปแบ็คแมนมาแทนกูท้อเลย
มาไปแม่งแม่งมาแทน
ไม่รู้ลองดู
แบ็คแมนเป็นฮีโร่เอ้ยไอ้เหี้ยกูเจอหมาแล้วมา กูเจอหมาแล้วไอ้เหี้ย
อันนี้เสียงสีส้มพี่
เจอหมาแล้ว เจอหมาแล้วไอ้เหี้ยเจอหมาแล้ว
เฮ้ยใครขับรถพี่วะ โห
ขอนั่งข้างได้ปะเนี่ยเอานั่งข้างหน่อย
โคตรเท่
โทษโทษ
แบ็คแมนขอนั่ง
คือมาเลยครับ โคตรแอคโคตรอันตราย
หมาโง่หมาขึ้นรถแบ็ค
ไปเลย
ไอ้ข้างหน้านี้ระวังนะน้อง
ไม่เป็นไรครับไปเลย
เอ้ย
<laughs> ตาย ตายเลย
แหม frame rate ร่วงเลย
โอ้โห frame rate ร่วงเลยเหรอ
เกิด ไปเลยไปสุดขอบโลกเลยครับ โอ้โหแรงเกินอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหโคตรสุด
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โคตรมันเลยอ่ะ
โอ้โห
อยากมีพลังพิเศษแบบนี้จ้ะ
เออ
ฉันอยากเป็นแบทแมน
ขอสักคันไปจบปูนได้ไหมเนี่ย
ฉันอยากเป็น Bat man
ข้ามากับแบ็คแมนมั้ยเนี่ย
เออถูกแล้วน้อง ว่าคือผู้โชคดีเนี่ยที่ได้มากับพี่อ่ะ พี่จะพาเองไปทิ้งไว้ข้างทาง
บอบี้
โอ้แค่200เองเหรอวะ
แม็กแล้วมั้ง250
รถคันไหนถึง200บ้างวะ เฮ้ยเอ็งเห็นไฟอะไรแวบๆข้างหน้าวะ
ไม่มีนะ มันแรงเลย
โอ้โหโคตรมันตอนถัง เฮ้ยได้รถไปแอคสาวเลยเว้ย
<laughs> สาวแวะก่อน
เมื่อแบ็กแมนแอคสาว คุณผู้หญิงมีอะไรผมช่วยไหมครับ แม่งเอ้ยไม่มีค่าเลี้ยงสาววะ
ชนมันดิพี่ชนมันดิได้มัน เอามันเนี่ยเอามัน
เฮ้ย
โอ้ ไม่ไหววะพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่
เฮ้ยไอ้หนุ่ม ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มรถชนส้ม ส้ม
ฮัลโหลไอ้หนุ่มทำอะไรดิ เองทำอะไรอยู่ ฮัลโหลน้อง ฮัลโหล ไม่มีใครได้ยินฉันเหรอ ฮัลโหล
ได้ยินเราหรือเปล่า
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> แม่เหรอวะเนี่ย
มีอะไรพี่ช่วยมาน้อง พี่เป็นฮีโร่เอง ฮัลโหล โอ้
พี่ไม่พูดสักไหนเลย
แหม ฮีโร่กะจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวซะหน่อย มาหานี้นั่งเพลินเลย แม่งมีปืนด้วย
เรียกแมนส่งผมหน้าอู่หน่อยมีคนมาเปิดอู่แล้ว
ได้เลยน้อง
โอ้โหยิงปืนได้ด้วยเหรอ
เออใช่ว่ามันคือรถสังหารน้อง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห ปวดแมงได้สบายกันเนี่ย
นิดนึงนิดนึง
โคตรสุดอะ
ทำไมครับช่วยด้วยครับ
ถึงที่แล้วครับน้อง
หมาจะได้จัด
ไม่ต้องชุบคนรังแกหมาไม่ต้องชุบขึ้นรถมาน้องคนรังแกหมาโอ้ย
โอ้
cancel ชุบไม่ได้น้อง
เฮ้ยช่างช่างซ่อมรถให้พี่หน่อย ซ่อมรถให้พี่หน่อยซ่อมรถให้พี่หน่อย
ผมเนี่ยช่าง
ได้ไหมเนี่ย
ซ่อมรถให้พี่หน่อยน้อง
ขออนุญาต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 ซ่อม
ได้ได้ ไม่มาร์กมึงเหรอ
พี่ยังไม่เคยต่อยคนเลยว่ะถ้าต่อยเองเองจะตายป่าวะ
โอ้ใจเย็นดิพี่ผมว่าผมไปนู่นแล้วน่ะ
พี่กลัวพี่ต่อยทีเดียว
ขึ้นเขาไหมเนี่ยต่อยกันทีเดียวเนี่ยพี่
<laughs>
ขึ้นเขาแล้วมั้งคือเหรอ
พี่กลัวพี่ต่อยเองทีเดียวเองแบบ คอหักว่ะ
โอ้โห
พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่แบบพี่อะไรอยู่ ไปหาตอรอ ไปหาให้ตอรอไล่ดู โห แม่งเลยกูสงสารตำรวจว่ะ
อยากลองอ่ะได้ปะ
ได้ครับ
ออกตัวไม่ค่อยเท่าไหร่เลยไม่ขับเลย
กำอยู่ไม่รู้จะแต่งเต็มหรือยัง
กระเป๋า 173ครับ
แต่งเต็มแล้วมั้ง เห็นน้าบอกแต่งเต็มแล้ว
โหลเขาใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เกิดเองไอ้เหี้ยเอาหมอเข้ามาเป็นฝูง
เจอกันเจอกัน <laughs> พี่ฮีโร่ตกรถ เฮียเอ้ย ฮีโร่เข็มขัดไม่รัดไม่เป็นไรดีนะไม่มีคนเห็น เฮีย Bat man ลืมรัดเข็มขัด ฮะ
แบ็คแมนยิงไอ้นี้หน่อยแบ็คแมนหันเทอร์โบด้านใต้อ่ะด้านหลังหันไปหาพระเจ้าให้หน่อยได้ปะ แล้วกดใช้เลย
ได้ครับได้
กดใช้เลย แค้นมานานแล้ว ฆ่าเลยครับ
ลาก่อน แก กูชอบแต่รถแบ็คแมนต้องเติมน้ำมันนี่แหละ
เขาไม่เป็นอะไรเลยอ่ะยิงใส่เขาให้หน่อยยิงใส่เขาให้หน่อย
เขาอะไรหรือเปล่าครับ มีพลังแบบ
เอ้ยไปด้วยได้ป่ะครับไปด้วยได้ป่ะ
เป็นพระเจ้าครับ สักครู่ครับน้ำมันหมดครับสักครู่
โอ้ก็ โอ้ยเหี้ยรถแบ็คแมนน้ำมันหมด
กินน้ำมันอย่างวะเนี่ย
ช่วยครับช่วงนี้น้ำมันมันแพงด้วย
I am Batman นะครับ
รถแบ็คแมนน้ำมันหมดไอ้เหี้ย
พอจะมีตังค์เติมน้ำมันให้ผมนะครับ
ก็บอกอะไรก็บอกอะไรอ่ะคุณสงสาร
อุ้ย ครับผม
ป่าพูดเล่นไม่มีเหมือนกัน
คุณเลยครับพี่ กูไม่เอาหรอก
เอาให้พูดดีๆแบ็คแมนจะเอากับผมปะล่ะ
โอ้ยขอโทษครับพี่
เฮ้ย
อยู่ด้วยครับผมใครเดี๋ยว
เอา
มันมาถึง
สอบชื่อกัน
ดี
จุดที่เดี๋ยวนะครับมันมาถึงจุดที่
ผมลูกพัน
เฮ้ย
Bat man กลับมาเจอแล้ว
โลครับ ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่ากูสกัด
เดี๋ยวครับตอนนี้
เอาไปกินมึง
มุกเขา
มันมาถึงจุดที่ Bat man กลัวพลังเจอแล้วครับ
แบ็คแมนไอ้ตัวแค่เนี้ยกูไม่กลัวหรอกตัวมืดๆดำๆ
เอ็งพูดว่าอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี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 ้ย เหี้ย โอ้ยยิงผมไม่ได้หรอก
<laughs>
ปืนกำกับขนาดนั้นอะ
มา พี่ไปหาเอง เองจะไปในตัวเอง
รถกำกับแบบนี้ยิงผมไม่ได้หรอครับ
ไหนพาไปสักเหินดิพาลองสักเหินหนึ่งดิ
ไอพี่ มา
ไปฆ่าพระเจ้านั้นให้ผมก่อน ผมให้5 บาทเลย
ข้าพเจ้า พระเจ้าเป็นอมตะ ไม่เท่าไหร่วะเฮียมึงดูอะ รถโคตรเลี้ยวโคตรแข็งอะ
แล้วคันนี้มันบินได้ไหมเนี่ย
รถคันนี้บินไม่ได้ครับ แต่ว่า
เช
ระบบเลี้ยวโคตรเดือ อันนี้เป็นช่างก่อนนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ประชาชนเหรอ
ประชาชนธรรมดาครับเอ้ยครอบครัว
มีแก๊งไหม
ไม่มีครับมีแต่ครอบครัว
มีแต่ครอบครัวเหรอ มันเหินได้เหรอวะจังหวะเหินจังหวะเหินต้องกดที
เห็นได้ปะ มันเห็นได้ปะ
ไม่รู้พี่ไม่เคยเหินเลย